กุ้งเป็นครับ เกี่ยวข้อที่2มาก็เป็นข้อ2ประมาณนี้ โอ้โห โอ้ โหมีปลากินครับ ดึงแล้วดึงแล้ว โดนโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโอ้ย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาเหยื่อกันก่อนนะฮะนั่นก็คือไปหว่านแหกันก่อนไม่รู้ได้อะไรบ้างที่จะเป็นเหยื่อให้เราได้นะครับนะได้อะไรเราก็เอาไว้ก่อนนะครับนะเพื่อที่จะเป็นเหยื่อให้เราสำหรับเย็นนี้นะครับ ยังถึงเอวอยู่เลย ทดสอบแหก่อน ทดสอบแหก่อนว่า ไม่ได้ขวานนานยังใช้ได้หรือไม่ อุ้ยปลาขี้ตังโอ้ยโอ้ได้เฉยครับ โอ้ แกงส้มครับหรือว่าแกงเหลืองครับ ดีไปตำมือเอาครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้นี่ครับ นี่ปล่อยไปตัวเล็กนิดเดียว ตอนนี้ยังกินได้อยู่ ไอ้พวกนี้นี่ มีความแหลมคมของเงี้ยง นะด้านหลังด้านอะไรอย่างนี้ถ้าแทงก็เจ็บร้องแน่ๆ โอ้ยมีกุ้งครับ มีกุ้งมีจุ้งมีจุ้ง มีกุ้งครับมีกุ้งหนึ่งตัว นี่ จุ้ง มีกุ้งครับมีกุ้ง ตอนนี้ติดไม้ครับ โอ้ดอกหมากตัวใหญ่ กุ้งอยู่ด้านบนครับนี่ครับ กุ้ง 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 มาครับช่วงนี้ คัน Bison ครับ Bison S2 ยาว 6.6 ฟุตครับ เวท 87 ราคาหลักร้อยครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ ชุบ กระทัดรัดมือครับ นี่ครับ ควายป่า Bison ครับ นี่ฮะสัญลักษณ์นี้เลยครับ S2 เสียงออกซิเจนอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ จับคู่กับ Spider Bison ครับผม นี่ฮะ รอกครับ ตัวนี้เลย นี่ฮะ ตัวรอกหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะสวยงาม มีความคล้ายๆใยแมงมุม นี่ฮะ ตัวแกนนี่ครับ นี่ครับ โอเคประมาณนี้ครับสีดำสวย นี่ฮะ สวยครับนี่ครับแขนจับครับ ค่อนข้างสวยเลย นะฮะ สวยงาม กุ้งเป็นครับ กุ้งที่เราหามา เกี่ยวข้อที่2มันจะมีข้อที่ข้อหางที่เป็นแข็งๆคือข้อสุดท้ายแล้วก็รองลงมาก็เป็นข้อ2ประมาณนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ โหมีปลากินครับ โอ้ยกระพงแดงครับ กระพงแดงครับโอ้ยเจ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคิดถึงมากเลยครับคิดถึงเองมากมากเลยหนุ่ม ว้าว เอาแล้วหยอดไปเอาเลยครับ กระพงแดงครับ นี่ครับ คิดถึงมากๆเลยหนุ่ม เละเทะหมดเลยครับ Bison ครับ โคตรมันเลยครับ Bison S2 ต่อแล้วต่อแล้ว โอ้ยดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ลงไปเอาเลยครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่ครับ ดึงแล้วดึงดึงแล้วดึงแล้วครับโอ้ยขาด หลุดหลุด หลุด Oh my God! โอ้ยเสียใจเสียใจหนักมาก เสียใจหนักมากเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดึงคันกดคูไปเลย โอ้ยลงไปเอาเลยครับ ลงไปเอาเลยครับ ลุงกินน้ำมันนะ ปลาอะไรข้างปาน กระพงข้างปานครับ กระพงข้างปานครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโอ้ย โอ้ โดนแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างปานใหญ่ครับ ข้างปานใส่ใหญ่ครับ โอ้นี่ครับ ข้างปานชมพูครับโอ้ ใส่ดี โอ้ย กดดีด้วยครับ Bison S2 ครับ นี่ฮะ จับคู่กับรอก Spider ครับ Bison Spider